สำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดจำนวน 100 บาทนะครับเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยเมื่อวันที่ 13 เดือน 7 นะครับ 2567 เนาะใครที่สนใจในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับก็สามารถดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการทำเงินให้ในคลิปพร้อมๆกันเลยเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับที่สามารถทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับไม่จำเป็นต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนใครที่กำลังมองหาช่องทางในการทำเงินออนไลน์แล้วไม่อยากลงทุนดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับการดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับโดยที่ไม่ผ่านลิงก์การเชิญเพื่อนเนี่ยสามารถพิมพ์ชื่อตามในคลิปได้นะจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปนะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดได้ด้วยตัวเราเองได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kokobot นะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยเนาะดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับไม่เสียเงินนะใครที่ต้องการดาวน์โหลดก็กดลิงก์ก็ได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูขั้นตอนการสมัครขั้นตอนการถอนเงินด้านล่างได้เลยนะครับผมขอแสดงความยินดีนะครับการซื้อบัตรกำนัลของคุณเนี่ยเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็กดตกลงได้เลยสำหรับ TrueMoney Wallet ที่ผมได้ทำการเติมเงินไปตั้งแต่ต้นคลิป แล้วก็ได้รับเงินเรียบร้อยนะครับการใช้งานทำอย่างไรสำหรับคนเก่านะครับก็น่าจะพอทราบแล้วนะในส่วนของการใช้งานเพราะว่าอัปเดตรีวิวไปก็หลายครั้งแล้วนะครับสำหรับคนใหม่นะครับที่เพิ่งผ่านมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับก็ดูให้จบก่อนทำความเข้าใจในคลิป แล้วก็ในตัวแอปก่อนนะครับว่าการใช้งานเนี่ยมันต้องทำอย่างไร การถอนเงินมันต้องทำอย่างไรนะครับดูให้เข้าใจก่อน หากเข้าใจแล้วสนใจในการลองเล่นนะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้นะครับผมมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับในส่วนของตัวเมนูในแอปนะครับผมจะมีเมนูอยู่ที่ด้านบนขวามือเท่านั้นนะครับเพียง 3 เมนูนะครับกดเข้าไปที่เมนูที่ 1 ด้านซ้ายนะฮะตรงด้านบนขวาเนาะจะมีอันด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นการแนะนำและรับคะแนนสูงสุดถึง 10,000 คะแนนสำหรับสายแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับอยากมีรายได้เพิ่มนะก็สามารถแนะนำตรงนี้ได้ การแนะนำทำอย่างไรตรงนี้จะมีรหัสโค้ดอ้างอิงของเราเองนะครับแล้วก็จะมีคำว่าแบ่งปัน เราสามารถกดแบ่งปันได้เลย การแบ่งปันเนี่ยก็จะเป็นการแชร์ไปในช่องทางออนไลน์ในมือถือของเราเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ที่เรามีอยู่นะครับส่วนใครที่ต้องการเป็นลิงก์เพื่อที่จะนำไปโพสต์ไปแชร์เนี่ยสามารถส่งเข้าไปในแชท Messenger หรือว่าในแชท Line ก็ได้พอเราส่งเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ไปคัดลอกข้อความเอามาโพสต์เป็นลิงก์เป็นข้อความเป็นรูปภาพ หรือจะลงในส่วนของคลิปวิดีโอของเราก็สามารถทำได้นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะมี 2 ข้อความเนาะที่เขาเขียนไว้นะครับตรงนี้นะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะได้รับคะแนน 10,000 คะแนนทันทีนะครับเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้เราตรงนี้นะครับเมื่อคุณแนะนำเพื่อนนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราเนาะ 10% ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดจากการทำโครงการ หรือการทำแบบสำรวจนะครับเขาก็จะแบ่งให้เราแค่ 10% ต่อไปคุณสามารถรับได้ทีละ 100 คะแนนจาก 10,000 คะแนนที่เขาให้เราทันทีนะครับเขาจะให้เราแค่ 100 คะแนนทันทีนะครับสำหรับ 10,000 คะแนนที่เราได้รับมานะครับตรงนี้มันจะรวบรวมไว้ให้เราอยู่ที่ด้านล่างขวามือตรงนี้เลยนะครับตั้งแต่ 1 คนแรกจนคนปัจจุบันที่เราแนะนำเพื่อนไปมันก็จะรวมให้เราตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นคะแนนนะครับที่เราจะได้รับนะครับแล้วก็เอาไปแลกเป็นเงินได้นะจากการเชิญเพื่อนทั้งหมดนะครับมันก็จะรวมให้เราตรงนี้กดรับได้เลย มันก็จะรวมให้เราที่ด้านบนขวามือนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่ 2 เมนูที่2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแลกของรางวัลบัตรกำนัลเนาะก็จะเป็น GrabMart นะครับแล้วก็เป็น Grab แบบธรรมดานะครับแล้วก็จะเป็น Lotus นะครับ TrueMoney Wallet แล้วก็ Lazada ในการแลกเงินรางวัลนะครับขั้นต่ำแต่ละรายการเนี่ยมันจะใช้ไม่เท่ากันนะครับก็ให้เราตรวจสอบให้ดีก่อนว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมันครบหรือยังถ้าครบแล้วก็แลกได้เลยนะครับในการแลกเงินตรงนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปแนะนำเพื่อนก่อนนะจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็แลกได้เลยสำหรับ TrueMoney Wallet นะครับจะแลกได้ครั้งละ100 บาท 1 วันแลกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง คุณมี 10,000 บาท คุณก็แลกได้เลยในวันเดียวนะครับตรงนี้นะครับผมมี 48,910 คะแนนในการแลกเปลี่ยน100เนาะผมมี 47,298 บาท98 คะแนนเนาะยังไม่ครบก็กดตรงลูกศรเข้ามาดูได้ว่าการแลกเงินเนี่ยต้องทำอย่างไรการแลกเงิน TrueMoney Wallet นะครับเขาจะมีคำว่าผู้รับตรงนี้นะเป็นช่องอยู่นะครับไม่ต้องใส่เบอร์ Wallet นะตรงนี้หลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็จะใส่เบอร์ Wallet อย่างเดียวตรงนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยใส่อีเมลนะครับเพราะว่ายอดเงินที่เราแลกไปเนี่ยมันจะยังไม่เข้า TrueMoney Wallet นะครับตรงนี้มันเขียนบอกอยู่นะเมื่อการตรวจสอบเสร็จสิ้นบัตรกำนัลจะถูกส่งไปยังอีเมลนะครับที่อยู่อีเมลที่คุณป้อนไว้นะครับหรือว่าที่เรากรอกไว้นั่นเองนะครับก็ควรเป็นอีเมลที่เราสามารถเข้าไปตรวจเช็ค TrueMoney Wallet ของเราได้ด้วยนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการกดซื้อได้เลยพอเราทำการกดซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับประวัติการซื้อตรงนี้ของเราเนาะนี่ครับประวัติการซื้อวันที่ 11 เดือน 7 นะครับความสำเร็จตรงนี้นะครับตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ายังตรวจสอบไม่เสร็จมันจะขึ้นคำว่าขอนะครับเป็นตัวหนังสือขอเลยสีฟ้าตรงด้านนี้นะครับผมพอมันตรวจสอบเสร็จแล้วมันจะขึ้นความสำเร็จสีเขียวนะครับเช็คในส่วนของอีเมลได้เลยนะครับอันนี้คือการแลกเงินรางวัล TrueMoney Wallet ต่อไปวิธีการทำเงินนะครับก็จะเป็นในส่วนของการรับคะแนนโบนัสการตอบโครงการการทำแบบสำรวจนะครับอันนี้คืองานที่เราสามารถทำได้เนาะ7คะแนนนะครับเป็นคะแนนโบนัสที่เราได้รับจากการทำโครงการนะครับสะสมมาเนาะการตอบโครงการเนี่ย25คะแนนทำง่ายสุดแล้วนะครับโปรดเลือกรูปภาพสัตว์นะครับแล้วเราก็กดส่งได้เลยอันนี้คือเราทำเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการตอบโครงการนะครับ25คะแนนเนี่ยทำง่ายที่สุดนะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรรถบัสเราก็เขียนไปเลยเขียนภาษาไทยได้นะทุกคนรถบัสแบบนี้ได้นะแล้วก็กดส่งนะครับ25คะแนนเนาะโครงการผลไม้นะครับผมถ่ายรูปผลไม้ลงไปได้เลยโครงการขนส่งนะครับก็เลือกได้เลยนะครับเลือกเป็นรถไฟดีกว่านะครับประมาณนี้โครงการผลไม้นะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรอันนี้เราก็เขียนไปเลย Apple นะครับผมแล้วก็กดส่งนะครับ 25 คะแนน โครงการสัตว์นะครับถ่ายรูปสัตว์ลงไปเนาะส่วนการทำแบบสำรวจเนี่ยเราก็ทำผ่านหน้าเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะต้องเข้าไปทำที่หน้าเว็บไซต์ของเขาเนาะในส่วนของการตอบแบบสำรวจแบบสอบถามเนี่ย 38,000 1,000 12,000 นะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางที่จะได้รับคะแนนเยอะกว่าการทำโครงการนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของขั้นตอนการใช้งานนะครับในส่วนของแอปนี้ใครที่เล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยทำเงินเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะเล่นฟรีได้รับเงินจริงแน่นอนนะครับผมใครที่สนใจในส่วนของช่องทางอื่นฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ